สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เยนนี่ก็จะพาเพื่อนๆมาตำส้มตำนะคะเพื่อนๆไปได้มะละกอมานะคะ อยากจะกินอะไรเผ็ดๆแบบบ้านเราเนาะ ก็จะตำแบบตำใส่ขิงนะคะตำแบบโบราณตำแบบบ้านๆ ตำแบบทุ่งนานะคะ เวลาเราอยู่ตามทุ่งนา สมัยเยนนี่ยังเด็กๆนะคะเพื่อนๆก็ ขึ้นมาจากเกี่ยวข้าวดำนานะคะ ก็จะตำ ใส่ขิงอย่างนี้นะคะเพื่อนๆไม่มีกระเทียมนะคะ สมัยนั้นจะไม่มีกระเทียมนะคะ หายากนะคะ ก็จะตำใส่ขิงนะคะ ขิงเยนนี่ซื้อมาแยะมากนะคะ แต่ว่ามันเหี่ยวนะคะเพื่อนๆเพราะว่า เยนนี่ซื้อมาเยอะแล้วก็ลืมนะคะ ลืมว่าเอาไว้ตรงไหนนะคะ จะให้ดูนะคะ เห็นหรือเปล่า เห็นไหมคะ ขิงก็จะเหี่ยวนะคะ เหี่ยวเลย ซื้อมา เกือบ2 กิโลนะคะเพื่อนๆ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ยิ่งเหี่ยวก็ยิ่งเผ็ดนะคะ เผ็ดมากๆเลย เราก็จะมาตำใส่ขิงนะคะเพื่อนๆ ก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะใส่เยอะหน่อยนะคะ แต่ว่าขิงนี่จะเผ็ดมากนะคะเพื่อนๆเผ็ดเผ็ดนะคะ ก็จะตำใส่ขิงเนาะ อันนี้ก็จะใส่ขิงลงไปนะคะเพื่อนๆ ขิงที่ว่าซื้อมาเยอะเพราะว่าเวลา รู้สึกไม่สบายในตัวก็จะเอาขิงมา กินเลยนะคะ จะมาอย่างเงี้ยแล้วก็ เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวกินเลยนะคะเพื่อนๆ มันจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้น เหมือนกับว่าเรารู้สึกเวียนหัวเวียนอะไรอย่างเงี้ย ก็เอามาอย่างนี้ก็กินเลย ก็ จะมีความรู้สึกว่ามันดีขึ้นนะคะเพื่อนๆ ขิงแล้วก็พริกนะคะ ที่นี่ซื้อมาเยอะๆแล้วก็แช่แข็งไว้นะคะเพื่อนๆก็จะ เอามาใช้ใน คงพอไหม เยอะไปไหม เดี๋ยวก็กินไม่ได้อีกเนาะแก่แล้ว ใส่พริกใส่ขิงนะคะ อันนี้คือน้ำตาล มะพร้าวนะคะเพื่อน ไม่ใช่น้ำตาลปี๊บนะ เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะ เป็นก้อนๆอย่างนี้นะคะเพื่อนๆเป็นแต่มันแข็งนะคะเพื่อนๆ Premium Quality นะคะ Product of Thailand นะคะ แข็งมากเลย ที่แรกก็ไม่แข็งนะคะ แต่ว่า อยู่มาอยู่ไปมันก็ มันแข็งนะคะเพื่อน ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวนี้จะตำนะคะ ตำก่อนนะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ มะละกอลงไปเลยนะคะเพื่อนๆเส้นมะละกอนะคะ มะนาวนะคะเพื่อนๆอันนี้คือผักนะคะ ผักที่เราจะ ก็มีผัก ใบชะพลูแตงกวานะคะ นี่คือมะละกอแล้วก็ใบ ใบสะระแหน่นะคะเพื่อนใบสะระแหน่คือจะทำลาบไก่นะคะก็เลยจะมากินกับส้มตำด้วย ใบชะพลูนี่ใครเคยกินกับตำมะละกอไหม ที่บ้านยายนิดจะกินกับ ตำมะฮุ่งนะคะเพื่อนๆ ผักอีเลิศนะคะผักอีเลิศกินกับตำมะฮุ่งนะคะพี่น้อง ใบชะพลูกินกับตำส้มตำนะคะอร่อยนะคะเพื่อนๆใครไม่เคยกินก็ลองกินดูนะคะอร่อยนะคะ เดี๋ยวนี้จะตำแบบบ้านๆนะคะ มะละกอลูกนี้ก็แพงนะคะเพื่อนๆลูกนี้ก็ประมาณ 400-500นะคะประมาณ500ได้มั้งนะคะ เกือบมัน กิโล กว่าๆหรือยังไงเนี่ยยังไม่ได้ดูบินนะคะแต่ว่ามัน หมดไปเยอะนะคะ มะละกอลูกเดียวก็ประมาณ158หรือ100เท่าไหร่นี่แหละประมาณนี้นะคะ คลูเนอร์นะคะเพื่อนๆทีนี้ก็จะใส่ลงไปอย่างนี้เลยนะคะมะนาว ใส่ลงไปทั้งเปลือกเลยนะคะมันจะได้หอมๆนะคะ บางคนก็อาจจะไม่ชอบเนาะอาจจะ ว่ามัน อะไรนะมันขมนะคะ แต่อย่างนี้ชอบกินมะนาวนะคะเสร็จแล้วก็จะกินทั้งเปลือกเลยนะคะเพื่อนๆ เราจะทำเป็นชิ้นเล็กๆก็ดีนะ ได้กินทั้งเปลือกเลยง่ายๆนะคะ เอา วิ่งวิ่งลงไปซะละ ใส่น้ำปลาลงไปนะคะเพื่อนๆน้ำปลา มะนาวเยนิดยังใส่ไม่หมดนะคะเดี๋ยวจะใส่อีกนะคะ นี่คือน้ำปลาร้านะคะน้ำปลาร้าปรุงแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็จะใส่ลงไปนะคะในนี้ก็คือจะมีหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ ก็ขวดเดียวก็เอาอยู่เลยนะคะเพื่อนๆไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มเติมนะคะ เห็นไหมคะ น้ำดำดำนะคะ มีน้ำปูอยู่ในนี้แล้วนะคะปรุงไปแล้วนะคะ น้ำปูนะคะที่ชอบกินน้ำปูนะคะเพื่อน ใส่น้ำปูเข้าไปด้วยนะคะ ก็จะมีครบทุกอย่างอยู่ในนี้แล้วนะคะเพื่อนเดี๋ยวเราก็ตำเลยนะคะ แต่คิดว่าคงจะเผ็ดมากนะคะครกนี้ ทีนี้จะกินแต่ส้มตำกับผักนะคะเพื่อนๆ ไม่กินขนมจีนไม่มีอะไรอย่างอื่นนะ อยากจะกินแบบนี้นะคะ ไม่นึ่งข้าวเหนียวไม่อะไรทั้งนั้นเลยนะคะนี่มัน ก็ 6 โมงเย็นแล้วนะคะยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยแต่ว่าจะไม่กินนะคะจะกินแต่ส้มตำนะคะ พัพยาสลัดนะคะพัพยาป๊อกๆนะคะเพื่อนๆ พัพยาสลัด พัพยาป๊อกๆนะคะ นี่จะไม่ค่อยตำแบบ จะแบบคุกๆซะมากกว่านะคะเพื่อน สงสัยจะเผ็ดมากเลยนะคะดูท่าทางแล้ว ชิมดูนะคะ ดูท่าทางแล้วจะเผ็ดมากนะ พริกกำมือหนึ่งเนาะ ไม่เปรี้ยว จะบีบใส่หมดเลย อร่อยมากเลยรสชาตินี้ เป็นรสชาติที่ต้องการนะคะเพื่อนๆ หอมมะนาวด้วย ส้มตำนี่ใส่มะนาวเขียวนะคะเพื่อนๆจะอร่อยนะมันจะหอมนะคะ อันนี้เราก็ ตำเยอะๆมันก็จะไม่อร่อย เราจะ ประมาณว่าคุกๆนะคะ มันจะได้กรอบเส้นมันจะไม่เขาเรียกไม่อะไรนะ คือ เส้นมะละกอจะกรอบนะคะถ้าเราทำแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือแล้วแต่ใครชอบนะคะแบบไหนนะคะ ไม่ใช่ว่า ต้องทำตามเจนิดนะคะเพื่อนๆ โอ้ สะใจ ง่วงใครที่ง่วงนอนนะคะเพราะว่าเจนิดออกเวรเช้านะคะเมื่อเช้าออกก็นอนไปแป๊บนึงแล้วก็ไปซื้อของนะคะเพื่อนๆ ดูนะคะ มาทานส้มตำด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เผ็ดมากเลยนะคะเผ็ดขิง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  อันนี้ก็จะตักใส่จานนะคะ จะกินแต่แบบนี้เลยนะคะไม่มีอะไรอย่างอื่นเลยนะคะ คือตั้งใจจะกินแต่มะละกอนะคะเพื่อนๆจะกินแบบให้หายง่วงเหงาหาวนอนนะคะ ทีนี้ทำงานกลางคืนเนาะก็อยากจะกินอะไรที่มันจี๊ดจ๊าดนะคะเพื่อนๆ ยิ่งกินกับใบชะพูนะคะ ผักอีเลิศเด้อพี่น้องกินกับผักอีเลิศแซ่บหลาย แซ่บหลายๆนะจ๊ะมากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เยนนี่จะชอบกินกับผักอีเลิศเด้อพี่น้อง ผักสะระแหน่แล้วก็ อันนี้คือใบชะพลูนะคะ ใบ ชะพลูแล้วก็ ผักอีเลิศใบสะระแหน่นะคะเพื่อนๆอันนี้ก็นี่ไงอันนี้ก็จะปลูกนะคะต้นมันนะคะต้นมันก็จะปลูกด้วยนะคะเพื่อนจะแช่น้ำนะคะ อุ้ยตายแล้ว10ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะเพื่อนๆมาทานส้มตำด้วยกันนะคะอย่าลืมดูกล้องนะคะเวลาไปเยอะแล้วขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
En enskild mätning, men det är klart att vi inte är nöjda med den. Det sägs sen en smekmånad sedan ett par månader tillbaka.